สวัสดีค่ะสวัสดีวันสุดท้ายของการทำบุญวันนี้นะคะ
ผู้สาวนอนขี่คานตื่น
วันนี้ไม่ใส่บาตรค่ะ
ปลาดุกเบินคอนสิแจงหันหน้าเข้าใส่หลุม
จะทำคลิปเก็บบรรยากาศของงานบุญ
ฟังเสียงฝ่าห้องตุ่มเอิ่นสั่งฤดูฝน
ใหญ่ในครั้งนี้นะคะมาฝากทุกคน มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ
ฝูงหมู่คนลงเลาะทงหน้าป่าคอนเด็กอ่อนซ่อนจันแจงท่อแสงใสสง่า ออกพรรษาหอข้าวต้มลงตองแต่หมูป่า บัดนี้แล้ววัดสิเป็นกำพร้าบ่มีพระสิมานอนมาอ่อนซ่อนทายกไล่แต่ง่วงเขามาเลี้ยง ได้ยินเสียงกองโยนวันเพ็ญสิบห้าคำ พระศิลาไม่ออกคำไตรมาสสิสังลาไอ้น้องเอ้ย นางเอ้ย อานิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับรับบิณฑบาต นกสิหนีจากต้นไม้ย้อนโพให้บ่มีงา หาพลามากมาย โพให้นั่นหากบ่มี เมียสิหนีจากบ้านย้อนแหนงนายสั่งผัว ย้อนว่าผ้าเข็นใจทุกเหลือเอาหาย
อยู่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  ไปโคมเขาหรือเปล่า
ลืมสมัย
ไปเตะกระเจ้ากระเจ้า
เอเลยเลยมาเนี่ย ตอนนี้คณะสงฆ์ประมาณ ประมาณเกือบห้าสิบรูปโยมกันมาเมื่อนี้นับเบิ่งได้จักรูปมื้อนี้ มีโอกาสได้เลี้ยงทรง ได้ทำบุญเลี้ยงทรงครูบาอาจารย์อาคันตุกะไป อาคันตุกะเดินทาง นะ ถือว่าเป็นบุญใหญ่เด้อพี่น้องบ้านกกอกบ้านกกตูมบ้านบักนาวบ้านกวนบุญ ได้ยินได้ฟัง คำมือเศร้าเนี่ยจดจำมาเด้อปีหน้าเด้อ ปีหน้า มาเฮ็ดมาตุ่มมาโฮม มาสร้างเอาบุญโยม ดีกว่าไอ้ปืนเฮ็ดแต่เข้าหาเด้ จักสิได้บ่ได้ นะ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่คือพระอาจารย์เพิ่นเว้าครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าพอบุญสิบมื้อ ทำบุญที่ค่ำก็ ถือว่าเป็นบุญที่สะอาดบ่มีเหล้าบ่มียา ท่าน ท่านต้องเอาศีลห้าเป็นมาตรฐานเพิ่นจำได้บ่โยมโดยเฉพาะให้พากันมากินในวัดแห่งคักเด้เนาะ เศร้าเด้อ ท่านผู้ใดมากินในวัดนี่เศร้า ท่านมาอีหลีก็สิเดี๋ยวสิ แบ่งยาคุยกันนะยาอยู่นะ นะ เฮ็ดบุญ ให้ทานก่อนกิน
ภาพบรรยากาศแบบนี้เป็นวันที่สิบแล้วนะคะวันนี้
ให้ทานก่อนกินถือศีลสมาทานศีลก่อนเดินทางไหว้พระก่อนนอนเพิ่นว่า ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าบ่แม่นหน้าบูดบ่โยบ่โยได้ ตื่นขึ้นมาก็หุงข้าว
อือฮึ
เตรียมใส่บาตรครูบาอาจารย์เพิ่นก็ไปทำหน้าที่ของเพิ่นญาติโยมเฮาก็มีโอกาสได้ เฮ็ดบุญเด้อ
เป็นของสมาไปต่อ
เดี๋ยวงานสิจบอยู่หม้องนี้ภาพจังซี่สิหาเบิ่งยากอยู่ได้โยมภาพจังซี่ สิหาเบิ่งยากอยู่ในอนาคตต่อไป
อาบยายซื้อขนมยายดิ
เพราะว่า
อาบยายซื้อขนมยาย
มันยุคคุมื้อนี้ ฉะนั้นถือว่าบ้านเฮาโชคดีเนาะโชคดีได้เฮ็ดบุญนำครูบาอาจารย์ ทุกข์ยากหายเขินขาดแรงง่ายบ่หอนลืมศีลธรรมความเพียรรักษาไว้ บ่หอนไล่ลืมถิ่มข้องธรรมที่เก่าของพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่งสอน แม่นสิท่วมและแล้งขาดแวงบ่สมบูรณ์ ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่ม เอาความดีเป็นริมสลักใจไว้คงที่ สามัคคียึดไว้บ่ไล่ถิ่มเหตุข้อง นางเอ๋ย ปู่ย่าตายายเฮาสมัยแต่กี้แต่ก่อนแม่นสิทุกข์สิยากก็บ่ลืมศีลลืมธรรมเด้เนาะ เดี๋ยวนี้พี่น้องบ้านกกอกมีฐานะดีขึ้น <laughs> มีรถเฮือนละสองคันสามคัน แต่ว่าแนมบ่เห็นวัดแสดงว่าตาบอดเด้เนาะ <laughs> เมื่อสุดท้ายแล้วเว้ากับสิเมื่ออยู่ดอก <laughs> มีโอกาสได้ด่าพี่น้องบ้านกกอกกับมื้อนี้ละ เดี๋ยวก็เมื่อแล้วล่ะโยมไปเศร้าด่าแล้วล่ะ <laughs> มื้ออื่นก็เศร้าด่าแล้ว <coughs> เออใส่ศีลใส่ธรรมเด้อ นะตื่นโยมคือเพิ่นเว้าน่ะคันเฮาบ่ขึ้นมาเบิ่งก็บ่ฮู้เด้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เพื่ออีหยังฉะนั้นก็ถือโอกาสเด้อโยมอย่างน้อยๆโยมได้เฮ็ดบุญนำครูบาอาจารย์คณะสงฆ์หมู่ใหญ่มื้อนี้ ความสุขความทรงจำมันสิคิดพ้อคิดเห็นมันสิมีความสุข นะ ว่าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่มันถูกมันงาม ปีหน้าเด้อญาติโยมเด้อถ้ามีธุระมีภาระก็ว่างเวียกว่างงานไว้ ในช่วงวันที่หนึ่งก็ซอยมาเตรียมงาน หนึ่งเมษา แต่ว่างานเริ่มอีกก็สิบเอ็ดเมษา สิบเอ็ดมีนาไหมหนึ่งมีนา สิบเอ็ดมีนาถึงยี่สิบ ก็คือสิเป็นประจำของทุกปี ประจำทุกปีเอาเตรียมตัวไว้เด้อ ว่างธุระหรือว่ามีเวียกมีงานเฮาก็เฮ็ด
วันนี้ป้ารองก็มาเหมือนเดิมนะคะ
งานไว้เตรียมไว้
สวยทุกวันเลยนะคะป้ารองอะ
ฮอดมื้อนี้สิมาเอาบุญคักๆในรอบสามร้อยหกสิบห้าวัน หรือสามร้อยหกสิบหกวัน เข้าสิมาเอาบุญอีหลีอีหลอ
แม่ผู้ใหญ่นะคะ
กับบุญใหญ่เลย ก็เรียนเชิญ เจริญพร บ่ฟ้าว อย่างนี้ เด้อกินข้าวกินปลาน้ำกันก้อนมื้อนี้ มื้อสุดท้าย
อายายแบม
พี่น้องบ้านอื่นบ้านไกลก็ดี
เป็นไงบ้าง ฮุบยอดแล้วมื้อนี้
ค่ะจะไปเอาข้าวไปส่งพ่อแบมแล้วก็จะมาอยู่บ้านทั้งวัน
ถือว่าเป็นภาพในไทย
เอาไปเอาเอารถฉันไปก็ได้นี่
วิดีโอไว้ให้คักแน่เนาะไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ถ่ายภาพไว้ เป็นภาพที่งดงามเด้
แต่ก็เดินข้าวเดี๋ยว
ภาพแห่งศีลแห่งธรรมภาพแห่งบุญ
จ้า
ถือว่าเป็นความโชคดีของไทยเฮาบ้านกกอกครูบาอาจารย์เป็น
เยอะที่สุดแล้วนะคะวันนี้
ปีนี้เป็นปีที่สอง หากก็ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจารย์เป็นว่า แต่คือสิใส่ความ จัดสถานที่ยังบ่ทันลงโตแต่มองนี่ด้านถ้ำก็สิใกล้เคียงแล้วล่ะ ด้านถ้ำนี่ใกล้แล้ว
วันนี้สวยนะคะ
ต่อไปลงครัวก็จะดีขึ้นห้องน้ำญาติโยมก็อาจสิเปลี่ยนแปลงโยม ผู้ใดมีศรัทธาเด้อประกาศบอกบุญพอมีญาติพี่น้อง พอมีบุญมีทรัพย์มีศรัทธาครับ แต่อาจารย์เป็นว่าอยากสร้างห้องน้ำทั้งลงปูนทั้งหม่องที่ซื้อใหม่ ทั้งลงครัวพุ่นน่ะจักสิบห้อง ประมาณบ่หลายประมาณยี่สิบหมื่น บ่หลายดอกประมาณยี่สิบหมื่น เตรียมตัวเด้อผู้ใดอยากได้บุญในถาวรวัตถุ อาจสิ โซนนี้โซน สวนยางนี่อาจจะเป็นที่พักของบัวขาวภูเขาในอนาคต ฟังนี้ เป็นสวนฟังที่เป็นสวนยางใหม่ๆทางสายมือผู้เว้าอยู่นี่ล่ะ ปีหน้าคือปีหน้าก็คือสิใหญ่กว่าแต่กี้แล้ว หรือว่าสวนยางข้างหน้าถ้าเพิ่นอนุญาตก็อาจจะได้มากางรถกางเต็นท์เนาะ สวนยางข้างหน้า ในภายภาคหน้าปีหน้า อาจจะลงโตกว่านี้ขึ้นอยู่กับงบเนาะโยม แต่ฟังพระอาจารย์เพิ่นบอกมีงบเตรียมงานเนาะ บางปีบ่มีเงิน บางปีมีเงินแสนหนึ่งยังบ่อุ่นใจอาตมานี่บ่มีจักปี ก็เป็นตาอุ่นใจเลยเนาะจักอยู่ห้วยคำไหลอยู่หน้าย่าง
ฝั่งนี้จะเป็นชาวบ้านเรานะคะ
สกลนคร แต่ว่าการรอดมาทุกปีถือว่ารอดมาทุกปี คันเจตนาบริสุทธิ์เจตนาดีเรื่องของบุญ
โอ้ นักเลงแท้มาผู้ใหญ่นี่
มันก็ผ่านพ้นไป แล้วมื้อนี้ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์พิจารณาตามอัธยาศัยเนาะ ตามอัธยาศัย ฟรีสไตล์ไม่ตีกันเชียงไม่ไหว้กบไม่ไหว้เขียด ฟรีสไตล์ได้มัน อยู่กกอยู่สุ่ม แล้วก็ตรวจดูเบิ่งสิ่งของเบิ่งขยะเด้อขน่อยครูบาอาจารย์ เบิ่งขยะ เก็บเข้าที่เข้าทางแต่บ่ต้องมาบุญให้พระอาจารย์ดอกมันอยู่นำกันสามลูก
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของบุญในครั้งนี้นะคะ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านนะคะ
อยู่นำกันสามลูก
ทั้งกำลังปัจจัยกำลังทรัพย์แล้วก็กำลังกายขอบคุณทุกคน
ลูกใหญ่
ที่อดทน
อยู่นำสามลูก
ขอบคุณแม่ครัวทุกคน
เก็บขยะเก็บญาติโยมก็ดีบ้านกกอกก็ดีเด้อใต้เป็นคลิปเต็มของเนี่ยที่เต็มของมื้อนี้
สาธุสาธุนะคะสวัสดีค่ะ